ไปค่ะวันนี้เราจะพาไปดูที่ดินหลังโรงเรียนสองภาษานะคะ ที่ดินแบ่งขายของเราเองค่ะ เราเริ่มจาก ถนนข้างโรงเรียนเลยนะคะถ้าเกิดใครมาทางถนนพลาก็เลี้ยวเข้าโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มาตามถนนข้างโรงเรียนนะคะ เข้ามาถึงด้านหลังโรงเรียนให้มองขวามือนะคะ จะมีตึกประมาณ สามสี่ ชั้นนะคะ ที่เป็น เจ บี Apartment ค่ะ พอมาถึง เจ บี แล้วเราก็มาตามถนนข้าง เจ บี เลยนะคะ ให้ เจ บี อยู่ขวามือเราค่ะ เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ขับตามถนนมาเรื่อยๆค่ะ จาก เจ บี ประมาณแค่ สอง นาทีเองค่ะ ขับมาเราก็มองขวามือนะคะ ตรงด้านขวามืออะค่ะ ก็จะเจอกับรั้วคาวบอยสีขาวอยู่นะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะก็คือเป็นแปลงของเรานะคะ เลี้ยวเข้าไปแค่ไม่ถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะเจอแปลงลักษณะนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราด้านในก็จะมีรั้วคาวบอยอยู่ แล้วก็มีแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนนะคะ สังเกตไหมคะว่าด้านหลังแปลงของเราอะค่ะ นิดเดียวก็จะเป็นหมู่บ้านในสนามกอล์ฟ Eaton Star นะคะ ซึ่งทำเลตรงนี้ก็ใกล้สนามกอล์ฟมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังจะมองหาที่ดินทำบ้าน หรือกำลังจะมองหาที่ดินสำหรับการซื้อไว้ลงทุนนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้โรงเรียน แล้วก็เป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟนะคะ ซึ่งในอนาคตอันใกล้อะค่ะ ที่อยู่อาศัยก็จะขยายออกมาเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นบริเวณแถวนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่พักอาศัยไม่ต้องกังวลเรื่องจะมีโรงงานจะมีโรงแฟบอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะว่าโซนตรงนี้จะเหมาะกับที่พักอาศัย แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ที่พักอาศัยแต่ละหลังนะคะ ก็จะมี พื้นที่ที่เยอะ มันก็เลยทำให้เรามีความเป็นส่วนตัว แล้วก็จะดูลักษณะของการอยู่อาศัย เราจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ